สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรา Nof Studio กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้พวกเราก็อยากจะขอพาทุกคนมาอยู่กับการสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Cash Out แผนปล้นคนหักเหลี่ยม จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อกลุ่มโจรมืออาชีพ ได้ตัดสินใจเข้าไปปล้นธนาคารโคตรปลอดภัย เพื่อหวังจะเอาของมีค่าในนั้นไปขายจะได้ไปตั้งต้นชีวิตใหม่ แต่ทว่าสิ่งของที่พวกเขากำลังหมายตาอยู่ มันดันมีค่าเกินกว่าที่ธนาคารธรรมดาจะเก็บเอาไว้มีหนำซ้ำผู้เป็นเจ้าของสิ่งนี้ยังได้มีอำนาจมากมายขนาดที่ว่า FBI ยังไม่กล้าแหยม และจากทั้งหมดทั้งมวลเมสันพระเอกของเรา เลยต้องใช้มันสมองของเขาหาทางเอาตัวรอดจากเหตุการณ์ในตอนนี้ให้ได้ สุดท้ายแล้วเรื่องราวการปล้นของเขามันจะลงเอยยังไง รวมถึงเมสันจะพาพรรคพวกรอดไปได้หรือไม่ยังไงเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา พวกเราก็ไปรับชมรับฟังการสปอยหนังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ โดยที่ตัวหนังก็จะเปิดเรื่องขึ้นมาบนเครื่องบินเจ็ตสุดหรูลำหนึ่งเมสันพระเอกของเราพร้อมกับเอมิเลีย หญิงสาวคนสนิททั้งคู่ก็ได้นั่งเครื่องบินมาลงที่งานเลี้ยงแห่งหนึ่ง และก็ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่แค่พวกเขาที่ดูร่ำรวยมากๆ เพราะว่าแต่ละคนที่มาร่วมงานนี้ ทุกๆ คนก็ล้วนเป็นมหาเศรษฐีที่นั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวกันมาทั้งนั้น และที่สำคัญที่สุดเปเรสชายที่เป็นเจ้าของงาน เขาก็ถือว่าเป็นบุคคลคนหนึ่งที่ร่ำรวยมากที่สุดในโลก ซึ่งจากเรื่องนี้ในตอนที่เปเรสเดินเข้ามาทักทายเมสันกับเอมิเลีย พระเอกของเราก็เลยกล่าวขอบคุณยกใหญ่ที่ชวนเขามางานเลี้ยงครั้งนี้ด้วย ซึ่งต่อมาหลังจากได้พูดคุยกันอยู่พักหนึ่งเมสันก็ได้บอกไปตามตรงว่าเหตุผลที่เขามาที่นี่ มันก็เป็นเพราะว่าเขาอยากจะมาดูของสะสมของเปเรส ซึ่งไอของที่ว่านั้นมันก็เป็นคอลเลกชันรถสุดหรู ขนาดที่ว่ารถคันเดียวมันก็สามารถซื้อตึกทั้งตึกได้เลย ทางด้านเปเรสพอเริ่มคุยถูกคอกับเมสันไม่หนำซ้ำเมสันก็ยังถามถึงรถปากานี่คันโปรดของเขาด้วยความที่เปเรสเขาก็อยากอวดความร่ำรวยอยู่แล้ว ในตอนที่เมสันเขาเอ่ยปากขอว่าขอขึ้นไปนั่งรถปากานี่หน่อยได้ไหม รวมถึงพอได้นั่งเขาก็อยากสตาร์ทเพื่อฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วย ถึงแม้เปเรสเขาจะลังเลอยู่บ้างเหมือนกัน แต่สุดท้ายด้วยความหน้าใหญ่เขาก็ยอมให้เมสันทำตามที่ต้องการจนได้ และแล้วในจังหวะที่เมสันเขาสตาร์ทรถขึ้นมาสองคู่รักจอมแสบก็ได้ติดต่อไปหาลิงหญิงสาวที่เหมือนจะเป็นแฮกเกอร์ประจำกลุ่มของเขา หลังจากได้รับคำสั่งจากเมสันลิงเธอก็ได้จัดการปิดไฟในโกดังโชว์รถทั้งหมด ในจังหวะนั้นเฮกเตอร์กับอันตวนที่ปลอมตัวเป็นการ์ดแล้วก็พนักงานเสิร์ฟภายในงาน ทั้งสองคนก็ได้ช่วยกันจัดการกับการ์ดของเปเรส และก็ไม่ใช่แค่นั้น เพราะว่าก็ยังมีชอนกอดดาร์ดน้องชายของเมสันมาช่วยอีกแรงหนึ่งด้วย โดยในท้ายที่สุดหลังจากที่ทุกอย่างมันเป็นไปตามแผนที่เมสันเขาวางเอาไว้ ภายในเวลาเพียงแค่ไม่กี่วิเมสันกับเอมิเลีย ทั้งคู่ก็สามารถขโมยรถปากานี่ที่โคตรจะแพงของเปเรสออกมาได้ ซึ่งพอทีมของเมสันสามารถขโมยของที่ต้องการออกมาได้แล้ว ทุกๆคนก็ได้พากันถอยกลับมาราวกับว่ามันไม่เคยเกิดเรื่องอะไรขึ้นในนั้น แต่แล้วในจังหวะที่ทุกคนกำลังดีใจ โดยเฉพาะตัวเมสันหัวหน้ากลุ่ม ที่เขากำลังนั่งบอกกับเอมิเลียสาวคนรักว่านี่จะเป็นการปล้นครั้งสุดท้ายแล้วนะ พอจบรอบนี้เดี๋ยวพวกเราจะไปใช้ชีวิตที่เกาะส่วนตัวกันทว่าแทนที่เอมิเลียเธอจะดีใจ เธอกลับมีสีหน้าที่นิ่งเฉย รวมถึงไม่นานหลังจากนั้นลิงก็ได้ติดต่อมาหาเมสันเพื่อจะบอกว่าตอนนี้มีฮอลำหนึ่งกำลังบินตามพวกเขาไปอยู่ และก็ไม่ใช่แค่เมสัน เพราะว่าทางด้านอันโตนกับชอนทั้งคู่ก็กำลังถูก FBI เป็นขโยงตามล่าเหมือนกัน เรียกได้เลยว่าตอนนี้พวกของเมสันเนี่ยกำลังหนีตายจากตำรวจสุดๆไปเลย ระหว่างที่กำลังหนีเมสันก็ไม่เข้าใจว่า FBI รู้ตำแหน่งของพวกเราได้ยังไง จังหวะนั้นเองเอมิเลียก็ได้ชักปืนขึ้นมาจ่อเขาพระเอกของเราก็เลยเข้าใจจนได้ว่าสาวคนรักของเขาเธอคงจะเป็นสายของทาง FBI แน่นอนซึ่งฝั่งเอมิเลียก็เฉลยว่าเธอน่ะแฝงตัวมาสองปีแล้วแต่ระหว่างนั้นก็ไม่มีหลักฐานที่สามารถเอาผิดเมสันได้เลยทว่าถ้าเกิดเป็นตอนนี้เธอก็สามารถจับเมสันเข้าคุกได้อย่างแน่นอนหลังจากได้รู้ความจริงเมสันก็เลยถามแล้วที่ผ่านมาเรื่องของเราล่ะมันโกหกหมดเลยเหรอทางฝั่งเอมิเลียเธอก็พยักหน้าตอบพร้อมกับบอกให้เมสันมอบตัวซะทุกอย่างมันจบแล้วแต่สำหรับเมสันเขาเองก็มีแผนสำรองอยู่เสมอโดยพระเอกของเราก็ได้บอกกับทุกคนให้ใช้แผน B ซึ่งพอได้ยินแต่ละคนก็ต่างตกใจหน้าตาตื่นไปเลยเพราะว่าตั้งแต่ปล้นกันมาพวกเขาก็ไม่เคยใช้แผน B กันสักครั้งแต่จะทำยังไงได้ตอนนี้มันก็จำเป็นแล้วหลังจากได้ยินคำสั่งทุกคนก็เลยหันรถพุ่งตรงลงไปในน้ำซึ่งในจังหวะที่รถกำลังจมพวกเขาก็ได้ใช้โอกาสนี้นี่แหละหาทางหนีออกมาส่วนทางฝั่งเอมิเลียเธอเองก็ต้องตะเกียกตะกายว่ายน้ำกลับมาหาพรรคพวกเหมือนกันสุดท้ายในคืนนี้พอทั้งสองฝ่ายแยกย้ายกันหนีไปแล้วเรื่องราวการปล้นรถปากานี่ของเมสันมันก็เลยลงเอยด้วยการที่เขาต้องสูญเสียคนที่รักไปและจากการที่เขาถูกเอมิเลียหักหลังถึงแม้เวลามันจะผ่านมาตั้งสามเดือนเมสันพระเอกของเราก็ยังตัดใจจากเธอไม่ได้นั่นก็เลยทำให้ตอนนี้เขาได้มาใช้ชีวิตอยู่ที่เกาะส่วนตัวแค่คนเดียวโดยในแต่ละวันเขาก็ได้หาอะไรทำฆ่าเวลาเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยแต่ยังไงซะไอการที่เมสันเขานั่งเฉาอยู่แบบนี้ในตอนที่ชอนน้องชายเขามาหาชอนก็เลยไม่ค่อยชอบใจสักเท่าไหร่เพราะว่าระหว่างที่เมสันไม่ทำอะไรสักอย่างทุกคนในทีมคนอื่นก็ต้องต่างใช้เงินกันทั้งนั้นและในตอนนี้เงินของเขามันก็ใกล้จะหมดลงแล้วชอนก็เลยอยากจะชวนเมสันไปปล้นกันอีกรอบนึงทว่าเมสันก็ได้ตอบมาอย่างเด็ดขาดว่าเขานั้นไม่เอาอีกแล้วเขาไม่อยากใช้เวลาที่เหลือทั้งชีวิตตายในคุกเหมือนกับพ่อตัวเองสุดท้ายในเมื่อเกลี้ยกล่อมอะไรไม่ได้ก่อนจะไปชอนก็เลยทิ้งมือถือเครื่องหนึ่งเอาไว้เพื่อว่าถ้าเกิดเมสันเปลี่ยนใจเมื่อไหร่จะได้โทรมาหาเขาและถัดมาหลังจากที่ชอนเขาไปแล้วลิงก็ได้โทรเข้ามาหาซึ่งพอลิงเธอรู้ว่าชอนมาหาเมสันแต่ยังไม่ได้บอกว่างานที่จะไปทำมันคืออะไรท่าทีของเธอมันก็ดูจะเครียดกับเรื่องนี้เอามากๆจากที่ในตอนแรกยังไงเขาก็ไม่เอาเมสันก็เลยเริ่มอยากรู้ขึ้นมาบ้างแล้วว่าชอนน้องชายเขาจะพาพรรคพวกไปปล้นอะไรกันแน่ในช่วงเวลาเดียวกันทางฝั่งของชอนดูเหมือนว่าตอนนี้ชอนก็ได้เข้ามาหาชายใส่สูทคนหนึ่งที่กำลังนั่งดื่มกาแฟโดยที่หมอนี่ก็เป็นผู้จัดการธนาคารที่มีชื่อว่าจอร์เจียสตอนแรกจอร์เจียสมันก็หัวเราะเยาะใส่ชอนทว่าพอชอนพูดออกมาว่าต้องการนิ้วเขาไปปลดล็อกเซฟพร้อมกับชักปืนในเสื้อออกมาให้ดูท่าทีของจอร์เจียสมันก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือไปเลยหลังจากรู้ว่าชายตรงหน้าเอาจริงชอนก็ได้ใช้ปืนในเสื้อบังคับให้จอร์เจียสกลับไปยังธนาคารแต่ระหว่างทางปรากฏว่าเมสันพี่ชายเขาก็ได้โผล่มาชอนที่เห็นก็เลยเล่าให้ฟังพร้อมกับบอกว่าหมอนี่ต้องทำเงินให้เราได้มากแน่ๆแต่ทางด้านเมสันก็ไม่เห็นด้วยสักนิดส่วนเหตุผลมันก็เป็นเพราะว่าแผนการของชอนมันไม่ปลอดภัยแล้วก็รัดกุมเลยถ้าเกิดเดินหน้าทำแบบนี้กันต่อรับรองได้เลยถูกจับหมดแน่ก่อนที่มันจะบานปลายไปมากกว่านี้เมสันก็เลยบอกให้ชอนจับจอร์เจสรออยู่ตรงนี้ก่อนหลังจากนั้นตัวเขาเองก็ได้เดินตรงเข้ามาข้างในธนาคารซึ่งข้างในก็มีเฮกเตอร์ลิงแล้วก็อันตวน standby รออยู่แล้วพระเอกของเราได้มาถามกับลิงว่าเธอได้พยายามห้ามชอนเอาไว้หรือเปล่า ซึ่งลิงก็บอกว่าใช่แต่ดูเหมือนว่าชอนจะไม่ฟังใครเลยหนักไปกว่านั้นแทนที่ชอนจะรออยู่ข้างนอกหมอนี่กลับขัดคำสั่งพี่ชายบังคับจอร์เจียสให้เดินตรงเข้ามาในธนาคารเมสันที่ได้เห็นเขาก็ได้หัวร้อนไม่พอใจมากๆแต่ชอนก็ยังไม่สนบอกให้จอร์เจียสสแกนนิ้วเข้าไปซะและนั่นแหละไอการที่ชอนเขาไม่ระวังอะไรเลยสุดท้ายเขาก็ได้เสียท่ากับจอร์เจียสเพราะว่าไอการสแกนนิ้วเมื่อกี้มันก็เป็นการส่งสัญญาณแจ้งเตือนความปลอดภัยให้กับพวกยามได้รู้ซึ่งก็ถือว่ายังโชคดีมากๆที่อันตวนกับเมสันสามารถจัดการกับยามคนนี้ไปได้ก่อนถ้าเกิดเมสันไม่ได้มาด้วยป่านนี้ก็คงจะมีคนตายไปแล้วแล้วก็ด้วยความที่ตอนนี้สถานการณ์มันก็เริ่มไม่ค่อยจะดีเมสันก็เลยออกคำสั่งให้จับกลุ่มตัวพวกยามเอาไว้พอเสร็จเขาก็ได้บอกให้เฮกเตอร์ไปเฝ้าประตูอันตวนก็คอยดูแลพวกตัวประกันส่วนลิงให้เธอรับผิดชอบเรื่องกล้องวงจรปิดทั้งหมดหลังจากสั่งการทุกอย่างเสร็จพระเอกของเราก็ได้ตามมาสมทบกับชอนทว่าในตอนที่เดินเข้ามาเขาเองก็ได้ด่าน้องชายไปไม่ยั้งไม่หนำซ้ำพอจอร์เจสจัดการเปิดประตูตู้เซฟให้ในตอนที่เมสันไปถามน้องชายว่าเราจะมาปล้นอะไรชอนก็ได้ยืนอ้ำอึ้งพูดอะไรออกมาไม่ออกและสุดท้ายเขาก็ได้บอกว่าเขาเองตั้งใจจะมาปล้นกระเป๋าเงินคริปโตที่มันน่าจะเป็นที่เก็บเงินจำนวนมากของมหาเศรษฐีคนหนึ่งทว่าชอนก็ไม่รู้อยู่ดีว่ามันถูกเก็บเอาไว้ตรงไหนพอจะหันไปพึ่งจอร์เจียสจอร์เจสเองก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าตู้เซฟข้างในมันก็เกินพื้นที่ที่เขาดูแลอยู่แล้วอย่างเดียวที่เขารู้ก็คือการจะเปิดตู้เซฟตรงหน้าพวกเขามันต้องใช้กุญแจสองดอกเปิดพร้อมกันดอกแรกก็จะอยู่กับธนาคารส่วนอีกดอกหนึ่งก็จะอยู่กับเจ้าของที่เช่าตู้เซฟพอได้รู้แบบนั้นชอนก็ถึงกับอ้าปากค้างไปเลยทำเอาเมสันพี่ชายเนี่ยปวดหัวมากๆที่น้องชายเขาไม่ได้ทำการบ้านอะไรมาสักอย่างอีกอย่างจอร์เจียสก็ดูโคตรจะนิ่งรวมถึงข้างนอกตำรวจก็บุกมาแล้วซึ่งฝั่งจอร์เจียสก็ได้บอกกับพวกเขาที่นี่น่ะโดนปล้นมาตั้งสี่ครั้งแล้วแต่ทุกครั้งถ้าเกิดโจรไม่ถูกจับก็จะถูกวิสามัญหมดสำหรับรอบนี้ที่เป็นรอบที่ห้าจอร์เจียสก็เลยไม่ได้ตื่นเต้นอะไรระหว่างนั้นเองริงเธอก็ได้ติดต่อเข้ามาเพื่อจะบอกว่าตอนนี้ตำรวจล้อมธนาคารไว้หมดแล้วทว่าก็ยังโชคดีที่เธอก็สามารถหาทางเปิดตู้เซฟได้แล้วเหมือนกันแต่ที่มันน่าประหลาดใจก็คือของข้างในตู้เซฟมันกลับไม่ได้มีของมีค่าอะไรสักอย่างหรือแม้กระทั่งไอ้กระเป๋าเงินเหรียญคริปโตเนี่ยก็ไม่มีจากทั้งหมดทั้งมวลมันก็เลยทำให้เมสันเขาหนักใจมากกว่าเดิมเพราะว่านอกจากจะไม่ได้อะไรจากการปล้นครั้งนี้ชีวิตของเขามันก็คงจะจบเหตุจากการถูกจับด้วยอีกด้านหนึ่งเอมิเลียเธอก็ได้ถูกส่งตัวมาจาก FBI เนื่องจากเมสันเขาก็เป็นหนึ่งในอาชญากรที่ FBI ต้องการตัวที่สุดเอมิเลียเธอก็เลยบอกเรื่องนี้ให้กับฟาบิโอตำรวจที่ดูแลคดีซึ่งในตอนแรกก็ดูเหมือนว่าฟาบิโอก็ไม่อยากจะยอมทว่าพอเช็คดูแล้วว่าเอมิเลียเธอมีอำนาจจาก FBI จริงๆท้ายที่สุดเขาก็เลยต้องยกเรื่องนี้ให้ FBI ไปจัดการต่อตัดภาพสลับกลับมาทางฝั่งเมสันหลังจากที่เขาหัวเสียอยู่นานท้ายที่สุดเมสันก็เลิกฟุ้งซ่านแล้วหันมาหาทางเอาตัวรอดจากเรื่องนี้โดยเขาเองก็ได้สั่งให้ลิงลองสืบดูว่าใครกันที่เป็นเจ้าของตู้เซฟระหว่างนั้นเอมิเลียที่มาดูแลคดีนี้แล้วเธอก็ได้ติดต่อเข้ามาหาลิงเนื่องจากเธอเองก็อยากคุยเรื่องตัวประกันที่อยู่ข้างในลิงเธอก็เลยส่งสายต่อมาให้เมสันที่เป็นหัวหน้าคุยและแล้วหลังจากที่สองคู่รักได้กลับมาคุยกันอีกครั้งถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เอมิเลียจะแค่เล่นละครหลอกเมสันแค่นั้นทว่าลึกๆแล้วเธอเองก็คงมีใจให้กับเมสันเหมือนกันในตอนที่ได้กลับมาคุยกันอีกครั้งทั้งคู่ก็เลยดูดีอกดีใจกันมากๆทว่ายังไงซะณตอนนี้พวกเขาก็มีเป้าหมายคนละฝั่งกันจะให้มาคุยกันหนุ่มกระดิ่งกันต่อมันก็คงจะไม่ใช่เรื่องท้ายที่สุดเมสันกับเอมิเลียก็เลยกลับมาคุยเรื่องตัวประกันโดยทางฝั่งเมสันเขาก็ได้ยื่นข้อเสนอ บอกให้เอมิเลียเอาเจ้าหน้าที่ทั้งหมดออกห่างจากตึกไปห้าสิบฟุตถ้าเกิดยอมทำตามที่บอกไปเมื่อกี้เขาก็จะยอมเจรจากับเธอเรื่องตัวประกันต่อและระหว่างที่เอมิเลียกำลังตัดสินใจเรื่องนี้เมสันก็ได้บอกให้ลิงตั้งใจหาข้อมูลของเจ้าของตู้เซฟต่อไปส่วนตัวเขาเองก็ได้มาเช็คเรื่องตัวประกันกับอันตวนว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างและก็ดูเหมือนว่าสำหรับเรื่องตัวประกันจะไม่ได้มีปัญหาอะไรทว่าในตอนนั้นเองทางด้านเอมิเลียที่อยากรู้ว่าข้างในเป็นยังไงบ้างเธอก็ได้สั่งให้ลูกน้องแฮกเข้ามือถือของหนึ่งในตัวประกันแต่ทางฝั่งเมสันที่รู้ทันอยู่แล้วเขาก็ได้ใช้โทรศัพท์เครื่องนึงเปิดเสียงเพลงดังลั่นมันก็เลยทำให้เสียงที่เอมิเลียได้ยินมันก็มีแต่เสียงเพลงเท่านั้นเอมิเลียที่โกรธจัดเธอก็เลยกดโทรเข้าไปหาเมสันอีกรอบนึงพร้อมกับบอกว่าเรื่องเอาเจ้าหน้าที่ออกมาเธอก็ทำแล้วแล้วทำไมตัวเธอยังไม่ได้อะไรตอบแทนกลับมาเลยแต่ทางฝั่งเมสันก็ตอบกลับมาว่ามันคือความปลอดภัยของตัวประกันยังไงล่ะมีหนำซ้ำเมสันที่เหลี่ยมมากๆเขาก็ยังร้องขออาหารกับน้ำให้กับตัวประกันเพิ่มแถมคนที่จะมาส่งก็ต้องเป็นเอมิเลียคนเดียวเท่านั้นพอได้ยินเอมิเลียก็เลยยิ่งโกรธแล้วก็หัวร้อนหนักกว่าเดิมเข้าไปอีกส่วนในหน้าลิงระหว่างที่เธอกำลังเครียดเพราะว่าเธอหาข้อมูลของเจ้าของเซฟไม่ได้แต่แล้วก็ดูเหมือนว่าลิงเธอจะคิดอะไรบางอย่างออกซึ่งเธอก็ได้ขอให้ชอนดูตัวเลขที่กล่องมาหน่อยเพราะไม่แน่มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่สาวไปถึงเจ้าของเซฟก็ได้ชอนก็เลยจัดการทำตามที่ลิงบอกจนเขาได้มาเจอกับรูปของหญิงสาวคนหนึ่งที่มันมีตัวเลขอยู่ในภาพเขาเองก็เลยบอกเลขพวกนี้ให้กับลิงได้รู้ในจังหวะเดียวกันเอมิเลียเธอก็ได้เดินลากเอาน้ำและอาหารมาให้ตามที่เมสันขอทว่าในตอนที่เจอหน้ากันทั้งคู่ก็ดูเหมือนจะเขินกันอยู่เล็กน้อยโดยเฉพาะทั้งฝั่งเมสันที่รู้สึกว่าเอมิเลียเธอสวยมากกว่าเดิมอีกและจากความสวยของผู้หญิงตรงหน้าเมสันก็ได้หลุดเอ่ยปากชวนเธอไปอยู่เกาะส่วนตัวด้วยกันเหมือนกับที่เขาเคยชวนเธอก่อนหน้านี้แต่ยังไงซะถึงแม้เอมิเลียเธอจะรู้สึกชอบแล้วก็ยังรักในตัวเมสันเหมือนเดิมทว่าเธอเองก็โชว์ให้ดูว่าเธอน่ะแอบติดไมค์มาด้วยนะจะให้พูดเรื่องพวกนั้นตรงนี้ก็คงจะไม่ได้ท้ายที่สุดเอมิเลียกับเมสันก็เลยต้องกลับมาคุยเรื่องตัวประกันกันเหมือนเดิมโดยเอมิเลียก็ได้ขอให้เมสันปล่อยตัวประกันสองคนทุกๆสองชั่วโมงด้านเมสันก็ตกลงรับข้อเสนอนี้พร้อมกับที่เขาก็ได้เอาอาหารทั้งหมดกลับมาให้ตัวประกันข้างในและก็ได้เริ่มปล่อยตัวประกันทีละสองคนตามที่รับปากกับเอมิเลียเอาไว้หลังจากนั้นเมสันพระเอกของเราก็ได้มาหาลิงเพื่อถามว่าตอนนี้มันคืบหน้าไปไหนแล้วลิงเธอก็เลยอัปเดตให้ฟังว่าจากตัวเลขที่ได้มาจากชอนดูเหมือนว่าอิซาเบลที่เป็นเจ้าของเซฟเธอก็เหมือนจะมีตู้เซฟอีกตู้หนึ่งที่นี่แต่จากที่ลองเช็คข้อมูลของธนาคารดูปรากฏว่าธนาคารก็ไม่ได้มีตู้เซฟหมายเลขนี้ลิงเธอก็เลยลองให้ชอนหาตัวเลขอื่นมาเพิ่มแต่แล้วในจังหวะที่ชอนเขาวางปืนเพื่อเปิดดูรูปจอร์เจสเขาก็ได้ใช้จังหวะนี้เองแย่งปืนมาจากตัวชอนแล้วก็ได้เข้าเล่นงานเขาทางด้านลิงที่เห็นเธอก็เลยรีบรายงานให้กับเมสันได้รู้พอรู้เรื่องเมสันก็เลยไม่รอช้ารีบวิ่งตามมาช่วยน้องชายแต่กว่าที่เมสันเขาจะตามมาช่วยชอนปรากฏว่าทางฝั่งจอร์เจียสเขาก็ได้ขึ้นลิฟต์หนีไปข้างบนแล้วและในตอนที่ขึ้นมายังชั้นที่เป็นออฟฟิศในตอนแรกจอร์เจสเขาก็พยายามซ่อนตัวอยู่ใต้โต๊ะทว่าพอเมสันกับชอนขึ้นมาพระเอกของเราก็ได้สั่งให้ลิงเปิดไฟทำให้พอไฟทั้งชั้นติดตัวจอร์เจสเขาก็เลยไม่เหลือที่ซ่อนเขาเลยตัดสินใจวิ่งหนีไปยังประตูทางออกโดยที่จอร์เจียสก็ได้ใช้แรงที่เหลืออยู่วิ่งหนีขึ้นไปบนดาดฟ้า ทว่าพอไปถึงปรากฏว่าประตูมันก็ถูกล็อกเอาไว้ มิหนำซ้ำที่ข้างหลังเมสันก็ตามมาทันแล้ว ท้ายที่สุดจอร์เจสที่ถึงแม้จะมีปืนในมือ แต่เขาก็ไม่กล้ายิง นั่นก็เลยทำให้เขาถูกเมสันกับชอนจับตัวกลับมาเหมือนเดิม และหลังจากที่ถูกลากตัวกลับมา เมสันก็ได้เค้นถามเรื่องตู้เซฟที่มันไม่มีอยู่ในธนาคาร ซึ่งด้วยความกลัวตายจอร์เจสก็ยอมบอกว่าที่ตึกข้างๆมันมีตู้เซฟอีกแห่งหนึ่งถูกซ่อนเอาไว้ โดยธนาคารก็สร้างขึ้นมาเพื่อใช้เก็บของสำคัญของลูกค้าจริงๆ รวมถึงไอของมีค่าที่พวกของเมสันกำลังตามหาอยู่ ของนั่นเจ้าของมันก็คืออาเบลซาลาซา บุคคลที่ทรงอำนาจที่สุดในเขตนี้ ขณะที่ว่าพอเมสันได้ยินชื่อ เขาเองก็ตกใจมากๆ เพราะว่าอาเบลคนนี้นี่แหละ เขาเนี่ยเป็นแบ็คหลังให้กับการรัฐประหารที่เพิ่งเกิดขึ้น ถ้าเกิดคนคนนี้ไม่พอใจขึ้นมา เขาก็คงจะสามารถสั่งเก็บทุกคนในธนาคารได้เลย แต่ถึงแม้เมสันจะรู้ว่าอาเบลคนนี้น่าอันตรายแค่ไหนทว่าในเมื่อมันก็เลยเถิดมาถึงขนาดนี้แล้ว จะให้ถอยหลังไปมอบตัวอย่างเดียวก็คงจะไม่ใช่ อีกอย่างที่ข้างนอกก็มีคนคอยจับตาดูเรื่องนี้อยู่เยอะ ยังไงอาเบลก็คงจะทำอะไรกับพวกเขาอย่างโจ่งแจ้งไม่ได้อยู่แล้ว และในเมื่อทุกอย่างมันก็ดูจะเป็นใจอยู่เหมือนกัน ท้ายที่สุดเมสันเลยตัดสินใจจะปล้นของมีค่าของอาเบลต่อไป โดยที่เขาก็จะลากจอร์เจียสเข้ามาเป็นหนึ่งในพรรคพวกของการปล้นครั้งนี้ด้วย ในช่วงเวลาเดียวกันที่ข้างนอก จู่ๆมันก็ได้มีรถสีดำคันหนึ่งขับเข้ามา ไม่นานนักชายที่มีชื่อว่าฟลาเวอร์พร้อมกับบอดี้การ์ดก็ได้เดินตรงเข้ามาหาเอมิเลีย ซึ่งหมอนี่ก็ได้มาบอกกับเอมิเลียว่าลูกค้าของเขาได้ฝากของมีค่าบางอย่างที่มันสำคัญมากๆกับธนาคารแห่งนี้เอาไว้ และในตอนที่เอมิเลียเอ่ยปากถามว่าลูกค้าของคุณคือใครฟลาเวอร์ก็ได้ตอบกลับมาว่าหัวหน้าคุณรู้ดี นี่ก็เลยทำให้เอมิเลียได้รู้ว่าชายตรงหน้ามีอำนาจมากๆ มิหนำซ้ำฟลาเวอร์ก็ยังพูดมาอีกว่าทำไมเธอไม่ส่งลูกน้องเข้าไป ลูกค้าเขาไม่สนหรอกนะว่าจะมีใครเป็นตายร้ายดียังไงบ้าง ขอแค่อย่างเดียว ขอแค่ของของเขาปลอดภัยแค่นั้น ตอนนี้เธอควรไปถามหัวหน้าตัวเองดีกว่า ว่าเธอควรจะจัดการกับปัญหาตรงหน้ายังไงตัดสลับกลับมาที่ทางฝั่งของเมสัน ตอนนี้เมสันก็กำลังให้จอร์เจียสนำทางพาพวกเขาไปยังตู้เซฟตึกข้างๆ ซึ่งทางด้านจอร์เจียสก็ได้พาพวกเขามาตรงกำแพง และเมื่อมั่นใจว่าเป็นตรงนี้ชอนก็ได้ใช้ค้อนทุบกำแพงทิ้ง แต่ทว่าพอเข้ามาได้ปรากฏว่าข้างในมันก็มีกำแพงคอนกรีตอีกชั้นหนึ่ง แถมในระหว่างที่กำลังคิดกันอยู่ ว่าจะยังไงกับกำแพงตรงหน้า อันตูนก็ได้ติดต่อมาหาพวกเขา เพื่อจะบอกว่ามันถึงเวลาปล่อยตัวประกันอีกสองคนแล้วนะ พอรู้เมสันก็เลยบอกให้ชอนเฝ้าจอร์เจสเอาไว้ และถ้าหมอนี่มันคิดอะไรแผลงๆก็ให้ฆ่ามันทิ้งได้เลย หลังจากนั้นเขาก็พาตัวประกันสองคนออกมาส่งเหมือนเดิม แต่ทว่ารอบนี้ที่มันต่างไป ก็คือข้างนอกมันได้มีมือ sniper ล็อกเป้าเขาอยู่ด้วย ซึ่งก็ถือว่ายังโชคดีที่รอบนี้มือ sniper ยังไม่ได้ลงมืออะไร และพอเขากลับมาหาชอนกับจอร์เจียสดูเหมือนว่าตัวชอนเขาก็จะจัดการทุบกำแพง จนมันมีช่องที่เขาพอจะรอดข้ามเข้ามาได้แล้ว ทั้งสามคนก็เลยมุดผ่านช่องนี้ข้ามมายังตึกอีกฝั่งทว่าพอข้ามมาได้ฝั่งเมสันก็เค้นถามน้องชาย ว่าเขาน่ะเอาแผนการปล้นธนาคารแห่งนี้มาจากไหน มันคงไม่ใช่การดูมาจาก YouTube เหมือนที่บอกกับเขาก่อนหน้านี้หรอกนะ ทางด้านชอนในที่สุดหมอนี่ก็ยอมสารภาพ ว่าเขาน่ะได้เอาแผนการปล้นครั้งนี้มาจากคนชื่ออัน ซึ่งไอ้เจ้าอันที่ว่าดูเหมือนว่าเมสันก็จะรู้จักด้วย แต่เขาเองก็ไม่เข้าใจว่าชอนไปคุยกับอันได้ยังไง เพราะว่าตอนนี้อันมันถูกจับอยู่ในคุกไม่ใช่หรอด้วยความสงสัยเพจของเราก็เลยออกมาโทรไปหาเอมิเลีย เนื่องจากเขาก็คิดว่าเอมิเลียน่าจะเป็นคนปล่อยตัวอัน เพื่อให้อันเอาเรื่องแผนการปล้นมาปล่อยให้กับชอนน้องชายเขา แต่ทว่าเอมิเลียก็ปฏิเสธตอบว่าไม่รู้เรื่องนี้ เมสันก็เลยเสริมว่าเธอรู้ไหมเจ้าของตู้เซฟนั่นคืออาเบลนะ ซึ่งพอได้ยินชื่อเอมิเลียเธอก็ตกใจมากๆ ถึงขนาดที่เธอโทรกลับมาเช็คกับหัวหน้าว่ามันใช่อย่างที่เมสันบอกมาเมื่อกี้ไหม และหัวหน้าเธอก็ตอบว่าใช่ซึ่งหัวหน้าเธอก็ได้บอกว่าเหตุผลที่เลือกให้เอมิเลียเป็นคนดูแลคดีนี้นั่นก็เป็นเพราะว่าเอมิเลียเธอเป็นคนเดียวที่สามารถเข้าถึงเมสันได้ใกล้ที่สุดแต่ยังไงซะเขาเองก็บอกไม่ได้อยู่ดีว่าของข้างในตู้เซฟของอาเบลมันคืออะไรอีกอย่างอำนาจของอาเบลมันก็มีมากล้นเหลือจนในตอนนี้มันคงจะเกินมือพวกเขาอย่าง FBI ไปแล้วหัวหน้าของเอมิเลียได้บอกให้เธอรู้เอาไว้ว่าในช่วงค่ำจะมีทหารจากหน่วยรบพิเศษมารับช่วงต่อหมายความว่ายังไงซะพวกเราก็คงจะทำอะไรกับคดีของอาเบลไม่ได้แล้วหลังจากที่รู้ความจริงทั้งหมดเอมิเลียเธอก็ได้โทรกลับมาหาเมสันที่ตอนนี้กำลังติดปัญหากับแผ่นเหล็กซึ่งมันก็ได้ขวางพวกเขากับตู้เซฟอีกฝั่งหนึ่งเอาไว้เอมิเลียได้บอกให้เมสันออกมามอบตัวตอนนี้เลยดีกว่าเพราะว่าก่อนที่ทหารหน่วยพิเศษจะมาถึงเธอเองก็ยังคงพอมีอำนาจที่สามารถคุ้มครองพวกของเมสันได้แต่ทางฝั่งเมสันก็ยังยืนกรานจะไม่ยกเลิกกลางคันทั้งนั้นยังไงเขาก็ขอให้เธอใช้สื่อช่วยกดดันผู้นั้นเอาไว้หน่อยได้ไหมในจังหวะนั้นเองลิงก็ได้ติดต่อเข้ามาเพื่อจะบอกว่าตอนนี้พวกทหารนั้นมาถึงแล้วรวมถึงไซรัสที่เหมือนจะเป็นหัวหน้าของพวกทหารเขาก็ได้เข้ามายึดอำนาจสั่งการจากเอมิเลียทั้งหมดรวมถึงเขาก็ยังไล่เอมิเลียออกไปจากตรงนี้แต่ทางฝั่งเอมิเลียเธอก็ยังดื้อไม่ยอมไปไหนส่วนทางฝั่งไซรัสเขาก็ได้ติดต่อไปหาเมสันพร้อมกับขู่ให้เมสันปล่อยตัวประกันทั้งหมดออกมาโดยเขาจะให้เวลาเมสันแค่สิบห้านาทีเท่านั้นแต่ทว่าทางฝั่งเมสันดูเหมือนว่าพระเอกของเราก็จะไม่ได้เกรงกลัวไซรัสสักนิดไม่หนำซ้ำเมสันก็ยังพูดยั่วโมโหไซรัสไปอีกโดยที่เขาก็ได้บอกว่าไซรัสคงทำงานให้กับอาเบลสินะด้านไซรัสที่รู้ว่าเมสันรู้ความจริงทุกอย่างแล้วเขาเองก็มีท่าทีที่โคตรจะเครียดและเขาก็ได้บอกให้เมสันเอาของที่ขโมยมาไปคืนที่เดิมถ้าไม่ยอมทำตามรับรองได้เลยว่าเรื่องมันจบไม่สวยแน่แต่แล้วระหว่างนั้นเองไซรัสก็ได้เหลือบไปเห็นในทีวีว่าในตอนนี้มีนักข่าวกำลังรายงานเรื่องที่เกิดขึ้นซึ่งทั้งหมดนี้คงจะมาจากฝีมือของเอมิเลียที่กำลังยืนยิ้มอยู่ข้างหลังแต่ยังไงซะไซรัสก็ไม่อยากให้เรื่องที่มันกำลังเกิดขึ้นยืดยาวไปมากกว่านี้อีกแล้วตัวเขาเองก็เลยพูดเด็ดขาดกับเมสันไปถ้าแกไม่ยอมทำตามก็รอความตายอยู่ในนั้นได้เลยซึ่งเมสันก็รู้ดีว่าไซรัสเอาจริงเขาก็เลยให้เฮกเตอร์กับอันตวนปล่อยตัวประกันทั้งหมดออกไปส่วนทางด้านเขาเองกับคนที่เหลือณตอนนี้พวกเขาก็สามารถเจาะผ่านแผ่นเหล็กจนสามารถข้ามทะลุมายังห้องควบคุมของตึกอีกฝั่งได้แล้วหลังจากที่ข้ามมาได้จอร์เจสเขาก็ได้บอกว่าของมีค่าที่อาเบลได้ฝากเอาไว้มันก็คือตัวฮาร์ดไดรฟ์ที่มีข้อมูลอะไรบางอย่างอยู่ข้างในทว่าพวกเขาก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าข้อมูลข้างในฮาร์ดดิสก์มันคืออะไรเมสันเขาก็เลยฝากฝังให้ลิงเป็นคนจัดการเรื่องนี้ซึ่งลิงเธอก็ได้บอกว่าถ้าเกิดมันเป็นระบบคลาวด์ที่อาเบลเก็บข้อมูลเอาไว้การถอดรหัสเพื่อดูข้อมูลก็คงจะใช้เวลาประมาณสิบนาทีระหว่างนั้นพระเอกของเราก็ได้โทรกลับไปหาเอมิเลียซึ่งเมสันก็ได้ขอร้องให้เอมิเลียหลังจากที่จบเรื่องนี้เธอกับ FBI สามารถคุ้มครองคนของเขาได้ไหมทว่าเอมิเลียก็ได้ตอบกลับมาว่าตอนนี้เธอถูกยึดอำนาจสั่งการไปแล้วเมสันเขาก็เลยเปลี่ยนคำถามโดยถามว่าคนที่อาเบลส่งมานะชื่อว่าอะไรเอมิเลียก็เลยบอกมาว่าหมอนั่นใช้ชื่อว่าฟลาเวอร์หลังจากได้รู้ชื่อของฟลาเวอร์เมสันก็ก็ฝากฝังให้เอมิเลียช่วยดูแลลูกทีมของเขารวมถึงเขาก็ยังได้บอกกับเอมิเลียเอาไว้ว่าเขาเองจะหนีไปรอที่เกาะส่วนตัวนะยังไงเขาหวังว่าจะได้เจอเธอที่นั่นสุดท้ายนี้ดูแลคนของเขาแล้วก็ตัวเองให้ดีแล้วกันพอพูดจบเมสันก็ได้วางสายพร้อมกับที่ในเวลาเดียวกันนั้นชอนก็ได้พาจอร์เจียสเดินกลับขึ้นมาหาเฮกเตอร์กับอันตวนไม่นานนักเมสันที่เป็นหัวหน้าก็ได้เดินตามมา ณตอนนี้ในเมื่อมันไม่เหลือทางเลือกอะไรอีกแล้วเมสันก็เลยบอกกับลูกทีมทุกคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขาว่ามันถึงเวลาที่พวกเราจะต้องมอบตัวกันแล้วเมื่อได้ยินแบบนั้นแต่ละคนก็ต่างมีสีหน้าที่ผิดหวังกันมากๆทว่าก็เป็นเฮกเตอร์ที่อาสาเป็นคนจะออกไปมอบตัวก่อนเองซึ่งในตอนที่เขาออกมาทหารนับสิบก็ได้จ่อปืนมาที่เขาและพอมั่นใจว่าเฮกเตอร์จะไม่ได้ต่อต้านอะไรฝั่งทหารก็ได้เข้ามาจับกลุ่มตัวเฮกเตอร์เอาไว้และต่อไปคนที่ออกมามอบตัวเป็นคนที่สองเขาเองก็คืออันตวนที่ก่อนจะออกมาเขาก็ได้กอดลาสองพี่น้องพร้อมกับพูดทิ้งท้ายเอาไว้ว่าเขาดีใจมากนะที่ได้มาทำงานกับเมสันถัดมาคนที่สามก็จะเป็นชอนน้องชายของเมสันซึ่งก่อนจะออกมาชอนก็ได้ขอโทษเมสันมันเป็นเพราะว่าตัวเขาโง่เองถึงต้องลากเมสันมาซวยด้วยแบบนี้ทว่ายังไงเมสันก็เป็นพี่ชายที่เขารักที่สุดนะฝั่งเมสันเองก็ได้บอกว่าเขารักชอนมากเหมือนกันและแล้วหลังจากที่มีสามคนออกมามอบตัวแต่ทว่าเมสันที่เป็นหัวหน้าก็ยังไม่ออกมาเลยเอมิเลียเธอก็เลยเดินมาถามกับชอนว่าตอนนี้เมสันอยู่ไหนด้านชอนก็เลยบอกว่าเมสันยังอยู่ข้างในเขาจะออกมาเป็นคนสุดท้ายแต่ทางฝั่งไซรัสพอรู้แบบนั้นหมอนี่จะทนเล่ห์เหลี่ยมเพศของเราไม่ไหวอีกแล้วตัวเขาที่กำลังเกรี้ยวกราดมากๆก็ได้ตะโกนสั่งให้ลูกน้องบุกเข้าไปทันทีและแล้วหลังจากลูกน้องของไซรัสออกตามหาตัวเมสันอยู่พักหนึ่งในท้ายที่สุดพวกเขาก็ได้มาเจอเมสันกับลิงแต่ปรากฏว่าทั้งคู่ก็ยืนรอพลทหารอยู่แล้วหลังจากได้เจอเป้าหมายตรงหน้าทหารก็เลยสั่งให้เมสันหมอบลงทว่าเมสันก็ไม่ยอมทำตามเขาบอกว่าเขาอยากเจอฟลาเวอร์แต่ยังไงซะดูเหมือนว่าทั้งสองฝั่งก็จะตกลงกันไม่ได้ท้ายที่สุดเมสันก็เลยตัดสินใจกดระเบิดในมือเพื่อพลีชีพทางด้านเอมิเลียกับคนข้างนอกที่ได้เห็นแรงระเบิดพวกเขาที่ต่างรู้ดีว่าเมสันกับลิงยังอยู่ข้างในอยู่เลยด้านเอมิเลียก็เลยรีบพาลูกน้องเข้าไปตามหาทั้งสองคนข้างในแต่ทว่าสุดท้ายพวกเขาก็ไม่เจอใครทั้งนั้นมีหนำซ้ำของในเซฟของอาเบลมันก็ยังหายไปแล้วด้วยในตอนที่จบเรื่องหัวหน้าของเอมิเลียก็เลยเรียกเธอมาสอบสวนเพราะว่าก็ไม่ใช่แค่เมสันกับลิงแล้วก็ข้อมูลของอาเบลที่หายไปประวัติของเฮกเตอร์ชอนแล้วก็อันตัวในระบบก็ยังหายไปอีกหัวหน้าของเอมิเลียก็เลยมั่นใจว่าเธอต้องมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรแน่ๆทว่าสุดท้ายเอมิเลียเธอก็เลือกที่จะไม่ตอบอะไรทั้งนั้นแถมเธอก็ยังยื่นตราของ FBI คืนให้กับหัวหน้าไปอีกท้ายที่สุดหลังจากที่จบเรื่องทั้งหมดเอมิเลียเธอก็ได้มาหาเมสันที่เกาะส่วนตัวซึ่งเมสันก็รออยู่ที่นี่อย่างที่บอกกับเธอเอาไว้จริงๆทว่าถึงแม้ทั้งสองคนจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งแต่เอมิเลียก็ยังไม่เข้าใจว่าพระเอกของเรารอดมาจากระเบิดได้ยังไงทางด้านเมสันก็เลยเล่าให้ฟังว่าความจริงแล้วก่อนที่เขาจะกดระเบิดเมสันเขาก็ได้คุยกับฟลาเวอร์ซึ่งทางด้านฟลาเวอร์ที่เห็นว่าเมสันมีข้อมูลของอาเบลในมือตัวเขาเองก็ได้เอ่ยปากถามมาเลยว่าเมสันต้องการอะไรเมสันก็เลยบอกว่าเขาต้องการให้ลูกทีมทั้งหมดถูกปล่อยตัวพร้อมกับลบประวัติทั้งหมดทิ้งรวมถึงก็ต้องจ่ายเงินให้กับเขาพร้อมกับทุกคนในทีมคนละสิบล้านแล้วก็สำหรับตัวประกันรวมถึงจอร์จเยสคนละหนึ่งล้านหลังจากได้ยินข้อเสนอฟลาเวอร์ก็ไม่รอช้ารีบตอบตกลงทันทีหลังจากดีลกันจบเมสันก็เลยกดให้ระเบิดทำงานเพื่อให้ดูเหมือนกับว่าพวกเขาได้ตายจากแรงระเบิดไปแล้วซึ่งพอเอมิเลียได้ฟังเรื่องแผนของเมสันเธอเองก็ดังทึ่งทั้งปลื้มในตัวของเมสันมากๆและสุดท้ายนี้เธอก็ได้บอกกับเมสันว่าเธอจะมาขอทำสวนอยู่ที่นี่ด้วยนะหลังจากพูดจบทั้งสองคนก็ได้จูบกันอย่างดูดดื่มและในท้ายที่สุดพอทั้งสองคนได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งตัวหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงไปนะครับเป็นยังไงบ้างครับกับหนังเรื่อง Cash Out แผนปล้นคนหักเหลี่ยมในส่วนคะแนนตัวหนังก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป สี่จุดแปด คะแนนและคะแนนจาก Rotten Tomato ยี่สิ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไงสำหรับใครที่ชอบการสปอยแบบนี้ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe หรือว่าจะคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำผลงานต่อไปก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วเดี๋ยวพวกเราจะหาหนังดีๆสนุกๆมาสปอยให้ฟังกันอีกนะ สุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมนะครับทานนึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟกลับมาเจอกันใหม่หนังเรื่องหน้าครับขอบคุณทุกคนมากๆครับ สวัสดีครับ